<coughs> ก็กราบสวัสดีคนดูคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map โปเกมอนโกนะครับผมโอ้โหยูโฮ บอกเลยเกมนี้นะครับผมก็เหมือนกับจับโปเกมอนนะครับหรือไม่เอาโปเกมอนมาชนกันนะทุกคน บอกเลยว่าจะมันแค่ไหนก็ก่อนรับชมคลิปแล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เออเป็นกำลังใจให้กายหน่อยเนาะ นะครับอ่าบลาบลาทูโอเค เย็ดตอบเย็ดเลยครับเออ เข้าสู่เออนะ ป่าแห่งหนึ่งนะครับเมื่อมีคนใส่เสื้อสีเขียว เอยปริศนาลึกลับเกี่ยวกับตัวบางอย่าง เมื่อ เจ็ดปีที่แล้วเอ่อ มันได้ออกมาพุ่งพล่านในทางโซเชียลแห่งหนึ่งนะที่ศูนย์ของ โปเกมอนนะครับแล้วมีหมู่บ้านหลังสีแดงๆหลังหนึ่ง อาศัยอยู่หนึ่งคน คณะคนนั้นก็คือ คือใครรู้ไหมครับ น้องกายจีจี เอ้ย โอ้ยนาฬิกาปลุกจะปลุกปลุกทำไมวะ อ้าวฮัลโหล อ๋ออืม อยู่เส้นอยู่สาย อืม โอ้ยนี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย โอ้ย ตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานแต่เช้า โอ้ยอายไม่ได้มีเวลาพักเลย อ๋อตั้งชื่อเหรอ เออเจ้าชื่ออะไรดี เอาชื่ออะไรดีวะ เอาชื่ออย่างนี้เลยชื่อช่อง กาย สอง เค เอ็ม แซด yeah โอเค ทุกคนเอาชื่อนี้กาย สอง เค เอ็ม แซด not I โอเคตกลงที่จะเอาชื่อนี้โอเคครับ โอเค เอ่อข่าวของโปเกมอนหลุดนะครับทุกคน มาเจ็ดปีที่แล้วโอเคครับไม่นะกดไม่ใช่โอเค พิมพ์หน่อยอ่าให้โอเคสวัสดีคนดูทุกคนที่อยู่ในแมปนี้ <laughs> เออ ไปกันต่อโอ้ผ้าสีแดงแป๊ดเลยไปทางไหนต่อวะเราอ่ะอ๋อลงบันไดไป หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้ด้วยไงต้องเดินตามที่มันบอกด้วยไง โอ้โหมีเป็นชั้นด้วยนะ โคตรโอ้โห Amazing อืมนั่งก็ไม่ได้ไม่เหมือนกับแมปอื่น โอ้ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรกินเลยวันนี้ขออนุญาตไม่กินอะไรกันแล้วกัน เออ บรรยากาศอ้าวไอ้นี่ใครล่ะเนี่ย สวัสดีเออกาย เออแม่อะไรจะบอกว่า เออได้ข่าวไหมว่าเออมีโปเกมอนหลุดออกมาน่ะอ๋อกูเออฮะเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออเออเออจะไปไหนดีเราเออซ้ายขวา สองจิตสองใจเนี่ย เออไปบ้านเพื่อนก่อนละกันวันนี้เออลองไปชวนเพื่อนดีว่าจะไปกับเราไหม ก๊อกก๊อกก๊อก เออเข้ามาเลยเอา เออวันนี้ไปกันไหม ได้ข่าวว่ามีข่าวหลุดเออจับโปเกมอนอะไรเนี่ย จับโปเกมอนนะถ้าจับได้เอาไปขายได้ตังค์นะทุกคน เออกูไม่ไปด้วยนะกูไม่ว่างว่ะกูอยู่กับภรรยากูเออเออเออเคเคเค เสียงโคตรแก่ เออน้องสาว ตรงนี้ที่ไหนวะ คือคืออะไรบ้ายอ๋อ ลองเข้าไปดูซะหน่อย เผื่อมีอะไร ลี้ลับ อุ้ย เจอสองคนนี้แล้ว ฮัลโหลหวัดดี อยู่ใช่คนที่เราต้องตามหาไหมในแผ่นกระดาษที่หาจับโปเกมอนใช่ใช่ใช่ โอเคช่วยนำทางฉันไปหน่อยนะ ฉันจะนำทางนายไปเองกาย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไปนำทางกูไปเลย นำทางกูไปสิ ไอ้อุ้ยทำมืดนะโอเคมันนำทางมานะทุกคนตอนนี้ คือข่าวหลุดจับโปเกมอนนะครับผม คือจะว่าไงเอาโปเกมอนมาชนกันว่างั้นแหละเออเอามาต่อสู้กันเพราะว่า มาแข่งกันว่าโปเกมอนใครจะโหดกว่ากันนะทุกคนเออ นี่คือศูนย์นะครับศูนย์วิจัย หรือศูนย์ที่จับโปเกมอนมานะครับโอเคเปิดประตูเข้าไปเลย มันมาส่งเราถึงที่เร็วมา มา เออหวัดดีฮัลโหล I am you ใช่กายป่ะน่ะใช่สิ เอ่อซับซับเยอะมากนะเกมนี้จะบอกเลย บลาบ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 า บลาบลาบลาบาบา yes yes โอเคกาย I you มาแข่งโปเกมอนกันหน่อยอ๋อให้แข่งโปเกมอนให้เลือกโปเกมอนก่อน เรามีเลือกโอ้มีให้กดด้วยนะกดย้อนกลับมีหกตัวละครให้เลือก เราอุ้ยมีจิ้งจอกเก้าหาง กับมีไอตัวนั้นชื่ออะไรไม่รู้ด้วยช่วยถ้ารู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยเนาะทุกคน แต่ผมเลือกเป็นเคโลนะโอเคกบเคโลทุกคน โอเคมันบอกว่า ค่าพลัง ค่าพลังของกบเคโลนี่ก็ถือว่าใช้ได้โอเค บอกว่าเย่ใช่ของกายโอเค โอเคครับ อ่าเสร็จจากนี้ไปไหนต่อ เออกายรอก่อนดิมีอะไรจะบอก อ๋อ อยากจะขอแข่งโปเกมอนด้วยกันโอเค sure ตัวอะไรก็ไม่รู้เออเจอกบเคโลแฮ่เออคือเมนูนี้นะครับทุกคนแป๊บนึงขอขอขออนุญาตจูนกับ จูนกับเกมแป๊บนึงเนาะ ต้องกดตรงไหนวะ อ๋อ โฟกโฟกนะครับทุกคนกดตัวนี้ครับสีแดงนะสีแดง กดตรงโฟกโฟกโฟกเนี่ยอะไรโฟกโฟกเนี่ยนะครับทุกคนอ่าเราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ <laughs> กดไปเลยครับทุกคนสีแดง อ่าเราไล่ดูก่อนก็ได้นะทุกคนโอเคอันนี้คืออ่าคือเลือดอ่า อันนี้ก็คือเหมือนอ่า skill นะครับผม skill ที่จะปล่อยใส่ฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้ครับอ่านี่ครับทุกคนเลือดขวามือบนนะนี่เลือดของมันนะของผมอยู่ซ้ายมือของผมนะครับผมเวลห้าแล้วนะอันนั้นก็ เวลห้าเหมือนกันนะครับ เวลห้าเปล่าวะ เอ่อเวลห้า มามามาอุ้ย ผมเจ็บไปนิดเดียว กดใส่มันทุกคนมันมีจำกัดนะพลังค่าพลังมีจำกัดเดี๋ยวมันรีให้ โอเค เกือบตายเกือบตาย มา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 ต่อต่อ มาอันนี้คือ อันนี้คือแคปแคปซูลที่มันเก็บไว้เป็นลูกบอลนะครับผมลูกเอของ โปเกบอล โปเกบอลนะครับผมอีกนิดเดียวครับทุกคนอีกนิดเดียวมันตายถือว่าตัวนี้อึดนะ ตัวนี้อึดนะที่ผมเคยเล่นมานี่คือ สองทีตายแล้วนะทุกคนเลือดอ่ะอันนี้คืออึดนี่ไงตายยูฮูชนะโอ้โห Amazing ร้อนแรง กระจอกมากกระจอก โคตรกระจอกมันบอกโอ้โหแพ้เลยกู ผู้ชนะได้แก่ใครอ่ะอืมน้องๆชนะไงน้องกาย กายชนะเว้ย ไปไปไปอ๋อยินดีกับกายนะครับยูไอโหเก่งมากที่สุดเลย <laughs> เออไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะโอเค ไว้แข่งประลองกันใหม่นะครับคุณกายโอเคครับ <laughs> อุ้ยเราได้ของใหม่ โอ้กล่องปริศนาไว้ใส่โปเกบอลนะครับทุกคนลูกโปเกบอล โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผม อ่าโอเค goodbye อ่าเราก็เหมือนกัน how old are you โอเคอายุเท่าไหร่เหรอ เออไว้เจอกันใหม่นะยินดีที่ได้รู้จักเออ โอเค ยูก็พัฒนาต่อไปนะครับอ่าโอ้ขอบใจขอบใจโอเคเจอกัน see you ไปครับทุกคนเราก็ออกไปไล่ไล่หาแข่งกับคนอื่นเลยนะทุกคนโอ้โหเราชนะคนเลขมาได้ขิงหน่อยขิงหน่อย <laughs> ขิงหน่อยขิงหน่อย ขิงหน่อยละกันอ่ามาเจอไอ้นี่แล้วอ่าเอ้ย ได้ข่าวว่าชนะมาเหรอเออชนะมาทำไมวะ เอาแล้วครับเจอผู้ต้องแข่งขันนะโอ้โห ตัวนี้เลยโอ้โหเวลสามด้วยผมเวลห้า เฮ้ยเวลหกแล้ว เวลหกแล้วป่าวะเอ่อ ถ้าผิดพลาดรายการใดก็ขอโทษนะขอเม็ดเดียว ขออีกเม็ดขออีกเม็ดสองเม็ดตายแน่นอนทุกคน โดน โดนแน่นอนกดตรงตัวสีแดงนะทุกคนโอเค กดสีแดง แล้วก็ปล่อยพลังใส่มัน นั่นไง กูหลุดออกจากเกมทุกคน <laughs> เมื่อกี้ผมหลุดออกจากเกมเฉยขออภัยขออภัยเอาใหม่เอาใหม่ มาประลองกันนะทุกคนเปี้ยงโอเค เอาตัวนี้ออกมาผมก็กบเคโลกบอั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 บ กบเคโล ผมมั่นใจในตัวละครของผมแน่นอน โอ้โหคอนหลอดทุกคน มีใครมากกว่าผมไหมคอนหลอดเลยนะ ตายครับทุกคนตาย ตายแล้ว เห็นไหม โคตรกระจอกอ่ะ อันนี้มันในไอมันแข่งสองรอบแล้วทุกคนตาย มามามาใครหน้าไหนอีก yes โอเค เอ่อตอนนี้ค่าพลังของผมโอเคครับอ๋ออัพเวลเวลครับเวลเวลจะขึ้นนะ ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบสอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะขึ้นเวลเจ็ด ขอสองทีตายแน่นอนเนี่ยครับคอนหลอดเหมือนเดิมเพราะว่าตัวนั้นเป็นตัวที่กากมากเลยนะทุกคนจะบอกไว้ก่อน คืออ่าจะบอกว่ามันเป็นเวลสามเนาะ ผมเวลเยอะกว่ามันก็กากอยู่แล้วแหละใครใครใครก็รู้ <laughs> ตายไปแล้วครับทุกคน ชิวๆ ผ่านแบบชลุดตุดปอด โอเคโอเคโซมัสโอเคขอบใจที่มาแข่งแต่กูก็ชนะอยู่ดี <laughs> มาดีมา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  มีใครหน้าไหนจะแข่งอีกไหมโอเค แหม บ้าโอ้โห บอกเลยให้สามดอกพอ ให้สามให้สามทีพอตายแน่นอนเราเป็นคนฝ่ายเปิดก่อนด้วยไง เฮ้ยฝั่งมันเปิดก่อนมา เราเปิดบ้าง หนึ่งสองซ้ำปล่อยพลัง โอ้โหมันก็เจ็บ เราก็เจ็บนะทุกคน เวลสูสีนะผมเวลเจ็ดมันเวลสี่นะสูสีนะอึดอึดนะอึดอยู่ ผมว่าอีกมาอีกทีหนึ่งมันตายแน่นอนผมให้สามทีแค่นั้นแหละมันไม่มันไม่เกินสี่แน่นอนทุกคนเพราะว่าของผมมามันแรงอยู่แล้ว นั่นแหละตาย สวยงามทุกคน สวยงามสวยงาม มันบอกว่ามากันอีกนะไว้เจอกันใหม่ โอเค บายครับทุกคนผ่านไปด้วยดีกับอีกคนหนึ่ง โหเราแบบอือหือเป็นแชมป์อะอุ๊ยอันนั้นคือไข่ไข่โปเกมอน ไฮ หวัดดีขอแข่งกับมึงหน่อยได้ป่ะกายจัดไป หาว่าคนดังเหรอ มาเปี้ยงเป็นตัวอะไรโอ้โหกระต่ายทุกคน บอกเลยเจอกบเคโลไป โอ้โห เลือดเราเราต่อให้ด้วยนะทุกคนเราขอแค่เลือดแค่นี้นะ ดู อืมอีกทีหนึ่งตายแน่นอน อีกทีหนึ่งตายแน่นอนทุกคน เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดแน่นอนไม่ได้ได้เปรียบนะ <laughs> เปิดก่อนได้ปูด มา อีกทีนึงตายแน่นอนผมเอาจริง เอาจริงละ ปล่อยพลังฟองน้ำใส่ ตายเห็นไหมกระจอกบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว ฮะชิวชิวว่ะ เออชิวจัด ชิววันนี้ไม่มีอีกแล้ว yes โอเค ผู้ชนะการแข่งขัน เลือดเราตอนนี้นะครับเหลือสิบแปดนะครับเต็มยี่สิบห้า เจอนกอินทรีนะฮะ เจอนกอินทรีป่าวะ <laughs> ขออภัย เออโอ้โหคอนหลอดเวลสามกับเวลแปดเอาอะไรมาโอ้ยเฮ้ยโดนแต่มันคือแมลงว่ะ skill แมลงจริงนกอินทรี ตั้งชื่อว่านกอินทรี ตาย บอกแล้วตายบอกแล้วสู้ไม่ได้หรอกอุ้ยแต่ที่เล่นมานี่คือไอ้นี่นี่คือแบบสุดว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่โปเกมอนกันนะโอเค อันนี้คือเก็บนะทุกคนไอ้นั้นคือแข่งนะเดี๋ยวแยกแยกแยกก่อนนะทุกคนแยกก่อนนะ อันนั้นคือเก็บอันนี้คือแข่ง โอเค ต่อครับทุกคน โอ้โอ้ทีเดียวตายเลยทุกคน โอ้ โอ้ what the shit โอ้ย มันคืออะไรวะ ฮ่าฮ่า ทุกคนเก็บไข่โปเกมอนเสร็จโอเคเรามาเก็บอีกตัวหนึ่งนะทุกคน ผมให้ทีเดียวอ่ะ เลือดผมต่อให้เลยเลือดผมเหลือแค่ประมาณสิบสี่ สิบสี่เต็มยี่สิบห้าอ่ะ ผมผ่านอะไรมาเยอะแยะละอุ๊ยอึดนะ <laughs> จะให้ทีเดียวโอ้จะให้ทีเดียวแต่แม่งไม่ตายว่ะ ไปเอาอีกทีหนึ่งไป แบง ตาย โหโคตรกระจอก ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เออ ก็ถือว่าสนุกนะทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องกายหน่อยเนาะ ก็ถือว่าสนุก สนุกอีกเกมหนึ่งเลยแล้วกัน อ่ะ ให้ประมาณสองเอ้ย ให้ประมาณคะแนนสิบเต็มสิบนะ ให้ประมาณ อ่ะ เอาไปสักหกอ่ะ หกแล้วกัน ก็ถือว่าสนุก ก็ถือว่ามันอยู่ แต่คือเกมนี้คือจะบอกว่าซับ ซับ ซับเยอะมาก ซับพวกซับคำพูดของตัวละครอะไรเยอะมากทุกคน ก็จะน่าเบื่อไปนิดนึงเนาะ <laughs> น่าเบื่อหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ก็เราได้มาจบแล้วทุกคน ก็เจอกันในคลิปหน้าเนาะ ทุกคนก็เป็นแค่เกมอย่าไปเครียดอะไรเลย ก็ <coughs> ก็อย่าไปซีเรียสซีอะไรกันเลยทุกคน เออ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆกันด้วยนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะ เออ เป้าหมายในปีนี้นะครับผม หนึ่งหมื่น subscriber ก็พยายาม support ผมกันหน่อยนะครับ ก็ใครที่ support ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคน อืม เนี่ยทุกคน sub มันก็จะเยอะประมาณนี้ <laughs> sub โคตรเยอะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ผมขอเข้าบ้านลาตัวไปก่อน ขอกลับไปนอนก่อนวันนี้เหนื่อยมาเยอะแล้ว <laughs> เหนื่อยมาเยอะแล้วในการแข่งขันโปเกมอนจับโปเกมอนในวันนี้ ก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย see you ทุกคน หวังว่าจะดูคลิปอย่างมีความสนุกกันทุกคนนะครับ ในเกมโปเกมอนโกนะครับ จับมันต่อสู้เก็บพลังนะครับ เอ่อ ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย